ไปแล้วค่ะ พี่เดชมานั่งด้วย เราพูดสัมภาษณ์ แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวทอฝันกับพี่เดย์ไหว้อธิษฐานจิตแล้วมีน้ำตาคลอเล็กน้อยนะคะเพราะว่า เรียนเกี่ยวกับ อัดอั้นตันใจเล็กน้อยก็รู้สึกส่วนตัวนะคะมาขอความร่ำรวยให้ลูกเพจให้ตัวข้าพเจ้าแล้วก็ให้พี่เดย์รวยๆให้ลูกเพจรวยๆด้วยนะคะผ่านเซียมซีทั้งสามองค์ทั้งสามทั้งสาม สามไม้เขาเรียกว่าอะไรนะสามเลขนี้นะคะก็เลยขออากงนะคะพี่เดย์มีอะไรพูดไหมเขามาสถานที่ แห่งนี้ศาลเจ้าแห่งนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกสงบสุขครับ
วันนี้ไม่ร้อนนะ
รู้สึกสงบสุขรู้สึกแบบร่มเย็นดีครับ
ใช่วันนี้ไม่ร้อนนี่มาถึงลมก็พัดเลยนะคะวันนี้ไม่ร้อนด้วยทุกคนตั้งใจนะคะเดี๋ยวทอฝันจะเสี่ยงเซียมซี ทอฝันนะคะถือมังสวิรัติมาก่อนหน้านั้นเป็นเดือนๆแล้วนะคะก็ อธิษฐานขอให้เซียมซีวันนี้อากง เมตตา คนไทยทั้งประเทศนะคะออกมาสามตัวตรงๆเลยนะคะอ่าส่วนจะไปตัดเล่นเองเลยแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะคะแต่ทอฝันอธิษฐานขอเลขสามตัวขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้ในวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดออกมายังต้องแม่นยำขออากงได้โปรดเมตตาด้วยนะคะ อากงเง็กเซียนฮ่องเต้ อาเทียนกง แห่งบิดาแห่งฟ้าสวรรค์บิดาแห่งมวลมนุษย์ทั้งปวงนะคะได้โปรดเมตตาข้าพเจ้าทอฝัน ข้าพเจ้ารับรู้พระองค์ รับรู้ ว่าข้าพเจ้าต้องการอะไรปรารถนาอะไรมีแต่พระองค์เท่านั้น ที่สร้างฟ้าสวรรค์ที่ปกครองเทวดาทั้งหลายที่ปกครองมนุษย์ทั้งหลายมีแต่พระองค์เท่านั้นที่จะช่วยทอฝันได้นะคะ ขอเลขสามตัวตรงๆนะคะวันที่สิบหกกันยายนออกเลขอะไรนะคะ ขอสามตัวตรงๆนะคะ เอาองค์เทพเต้ ซูมค่ะ จะเป็นเหมือนงวดที่แล้วที่ท่านให้หรือเปล่าเนาะ นะเห็นยัง อ่ะ คราวนี้ไม่ต้องตัดคลิปนะเอาเลขแปดใส่เข้าไปนะเมื่อกี้เขาฝันเอาเลขแปดใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ นะคะ ขออีกสองตัวนะคะพระองค์ ขออีกสองตัวนะคะ เมื่อกี้ระหว่างที่เขย่า ก็ลมพัดแรงมากนะคะ ขออีกสองตัว นะขยับนะเจ้าค่ะ ฉันขนลุก ดิฉันขนลุกค่ะเลขแรกแปดเลขที่สองตามนี้นะคะ ไม่พูดนะคะดูเองเดี๋ยวเลขเคลื่อน เหมือนครั้งที่อากงให้ทิ้งไว้ครั้งที่แล้วแปดเก้ายังไม่ออกคนไทยเริ่มขนลุกเรียก อ่ะต่อมานะคะตัวสุดท้ายนะคะพันให้แปดหกแล้วตัวสุดท้ายนะคะ ออกมาตรงๆแม่นๆเลยนะคะองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ขอสามตัวแตกตรงๆนะสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดถ้าวันนี้ออกมาตรงๆสามตัวนะคะข้าพเจ้าไม่ได้ขอบนบานศาลกล่าวนะคะแต่ข้าพเจ้าจะ นำผลไม้ชุดใหญ่เนาะหลายน่าจะเก้าอย่างนะคะจะวางเต็มตรงนี้เลยนะเก้าอย่างนะตามความเหมาะสมของสถานที่ตรงนี้ทอขวัญจะพระพิเดชจะเป็นคนเตรียมจัดหามา ถวายพระองค์นะคะในครั้งต่อไปนะเจ้าค่ะ ขอตัวสุดท้ายนะคะ สามน้องพี่เดช แปดนะคะเลขแรกแปด อ่ะยังไงอ่ะเลขแรกแปดนะคะ แปด แล้วก็เลขสองก็คือ หกนะคะเลขที่สามก็คือสามเอ๊ะมันต้องยังไงนะอย่างนี้ป่ะถึงจะซ้ายไปขวา
เมื่อกี้นี้ถูกแล้ว
แปด หก สามมาซูมเข้ามาค่ะมาใกล้ๆเลย อ่ะพี่เดชเป็นไงบ้างชอบไหม
ชอบครับ
แปดหกสามสวยไหมถูกใจ
เลขสวยครับ สวยครับ สวยสวยครับ
แล้วหน้าขนลุกเพราะว่าอะไรรู้ไหมหกเนี่ยเป็นเลขเทวาลัยเราด้วยเนาะ
อ๋อใช่ใช่
ใช่แปดหกแปดเก้าทอขันก็เขียนไว้ในปิงปองของน้องเพชรก้าที่ให้อะไรคะสองแปดอะไรนะ สองแปดศูนย์ทอขันตีความว่าแปดศูนย์ของน้องเนี่ยเลขศูนย์เนี่ย
ใช่
ตัวศูนย์เนี่ยหมายถึงอะไรคะ
เป็นเก้า
เป็นหกเป็นเก้าได้พอเติมหางใช่ไหมคะ เนี่ยแปดหกสามก็เป็นแปดหก แปดเก้าเหมือนกันอันนี้ครั้งนี้อากงให้แปดหกสามนะคะ แต่สามก็เป็นแปดแปดเป็นสามได้เนาะพอเผื่ออากงอาจจะให้แค่แปดแปดแปดหกแปดเก้าเหมือนเดิมก็ได้เนาะแต่ใครจะไปซื้อสามหกสามเก้าก็แล้วแต่นะคะตรงนี้นะคะ
ครับ
อ่า นี่นะคะแคปไปนะคะทุกคน แคปไปนะคะอากง อ่างเง็กเซียนฮ่องเต้องค์นี้อาจจะมองเห็นยากหน่อยเพราะว่าอยู่ในกระจกนะคะ อ่ะแคปไปนะคะ อาจจะมีองค์สีขาวด้วยเนาะ องค์สีขาวก็องค์เง็กเซียนนะคะ อันนี้แคปไปขอให้สามตัวแตกนะคะ เออตรงตรงนี้ ตรงนี้จะเห็น ขอให้สามตัวแตกนะคะทุกคน ซื้อนะคะ แปดหกสามนะคะแปดเก้าสามอย่าลืมกลับด้วยนะคะ รวยค่ะ ถูกด้วยพี่เด มาดูแล้วนี่ ถูกด้วยตอนนี้คราวนี้ออกมาเป็นความกับหงายค่ะ
โอ้ โอ้
เป็นไงเมื่อกี้อธิษฐานว่าถ้าเซียมซีแม่นออกมาเป็นเลยนะแปดหกสามขอให้เป็น ความอันไงอัน
อืม
อันนี้ก็ความอันไงอันค่ะนี่ตรงตรงนี้นี่มาดูซูมใกล้เห็นแล้วใช่ไหมความอันไงอันแสดงว่าเมื่อกี้งวดนี้นะคะต้องมีปฏิหารสามตัวแตกแน่นอนแต่ใครจะไปตัดเล่นสองตัวก็ไปจับคู่เองเนาะแปดหกสามแปดเก้าสามอย่าลืมปิงปองน้องด้วยนะคะอ่าไปตัดเล่นกันเองนะคะ
ครับ อ่า อ่า ครับ ครับก็หาซื้อลอต lottery มาด้วยนะครับหาซื้อ lottery มาด้วยนะครับเกิดเป็นรางวัลที่หนึ่งนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว นี่ เป็นไงสถานที่นี้น่าเชื่อถือไหมมา
น่าเชื่อถือครับศักดิ์สิทธิ์ครับผม และในระหว่างที่ทอฝันเสี่ยงเซียมเซียมซีโดยเฉพาะครั้งสุดท้ายครั้งที่สามครับลมก็พัดมาพัดพัดมานะครับ
อืม จะพัดครั้งแรก ที่เป็นเลขแปดกับครั้งเบอร์
ครับ ครับ ครั้งที่สาม
ที่สามใช่ไหมคะ
ครับ ใช่
อ่าแปดหกสามแปดเก้าสามแต่ว่าหน้าคนลุกตอนที่ออกมาเป็นแปดหกอะเพราะว่าครั้งที่แล้วที่ทอขวัญ ขอไว้ออกมาเป็นเลขสามตัวเป็นหกหกหกใช่ไหมคะแล้วทอขวัญเอาเลขหกออกไปแล้วก็เสี่ยงใหม่ก็เป็นอะไรคะแปดเก้า
ครับ
จำได้ไหมคะครั้งที่แล้วแต่แปดเก้าแปดหกยังไม่ออกอาจจะมาออกงวดงวดสิบหกกันยายนนี้ก็ได้แล้วครั้งนี้มาเสี่ยงได้อีกแปดหกอีกอะน่าขนลุกนะ ทอฝันคิดว่าสามเนี่ยท่านหมายถึงแปดเหมือนเดิมนะแปดกับสามน่าจะตัวคล้ายกันหรือใครจะไปเล่นสามตัวก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่ดวง
ใช่ครับถ้าได้ดวงนะ
สุดท้ายแล้วเทพเจ้าให้ทอฝันให้น้องเพชรกล้า ให้สุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีคนไม่ถูกเนาะ
ครับ
มันไม่ใช่ถูกทุกคนนะคะ
ใช่แล้ว
พอต่อให้เทพเจ้าจะให้ตรงแล้วแต่ว่าคุณอาจจะไม่มีโชคเองนะอาจจะแคปไปแล้วลืมซื้อหรือซื้อไม่ถูกตัวไม่ถูกคู่ก็แล้วแต่ บุญวาสนาของใครของมันเราทำหน้าที่ครบหมดแล้วทางปิงปองน้องเพชรก้านะคะสองแปดศูนย์นะคะก็ตีความเป็นสองแปดหก สองแปดเก้าก็เติมหาเลขศูนย์ไปแล้วก็ทางเซมซีของอากง เง็กเซียนฮ่องเต้เป็นแปดหกสามเราทำหน้าที่เสร็จสมบูรณ์แล้วตรงวันนี้เรามีแค่นี้ไม่มีเลขอีกแล้วนะคะ
ครับ ครับแค่นี้ครับ
อ่าไม่ได้ไปหาอากงลีกุ้ยจูที่ชัยชิงเยียแล้วนะคะเพราะว่าองค์นี้ เซียนฮ่องเต้เนี่ยถือว่าสูงกว่าสูงสุดแล้ว
ครับ
เหนือกว่าชัยชิงเยียเพราะท่านเป็นคนประทานพรให้อากงลีกุ้ยจูเป็นชัยชิงเยียหรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภเพราะฉะนั้นเรา มาขอกับองค์ที่สูงเลยนะเราไม่จำเป็นต้องไปหาอากงชัยชิงเยียแล้วไม่งั้นเลขมันจะเยอะไปอีก
ครับผม
นะเรามีแค่นี้พอนะคะ
แต่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ใช่ตอนนั้นขนลุกมากทางน้องเพชรก้าก็มีเลขแปดทางองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ก็มีเลขแปดยังไงก็ วิ่งแปดเลยค่ะ <laughs> วันนี้ ฟันธงนะขอให้มาขอให้รวยนะคะโอเคค่ะ